พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 17:32 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศล่านภาลัยจากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงกราบ จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานแก่รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีผู้เชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้วต่อจากนั้นทรงประเคนพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระปริญญาธรรม9ประโยคและพระภิกษุนาคหลวงจำนวน20รูปเสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนพุ่มเทียนจนครบ238รูปจากนั้นทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงรับการถวายความเคารพของผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์ขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแลกธนบัตรที่ระลึกเพื่อร่วมเฉลิมฉลองและความเป็นสิริมงคลในโอกาสมหามงคลนี้ด้านหน้าของธนบัตรที่ระลึกพิมพ์พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์และทรงสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษส่วนด้านหลังพิมพ์พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ประดับดารานพรัตน์ ทรงสายสร้อยปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษและทรงพระแสงกระบี่ชนิดราคา 100 บาทพิมพ์บนวัสดุโพลิเมอร์จำนวนพิมพ์ 10 ล้านฉบับโดยมีขนาดความกว้าง 89 มิลลิเมตรซึ่งเลข 9 หมายถึงการครองราชย์ปีที่ 9 และมีความยาว 163 มิลลิเมตรมีผลรวมเท่ากับ 10 หมายถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี ต่อจากนั้นเวลา 19:04 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พร้อมด้วยนายกสภามหาวิทยาลัยกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะบุคคลผู้ร่วมดำเนินโครงการราชมงคลรัตนโกสินทร์รวมใจสืบสานคุณค่ามรดกผ้าไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหัวโขนหนุมานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมยกดอกลำพูนลายกาบแก้วพิกุลหริภุญชัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานภาพประกอบคติธรรมในธรรมจักรกัปปวัตนสูตรปฐมเทศนาเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชฐานะอัครศาสนุปถัมภกผู้ทำนุบำรุงและทรงบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลในการพระศาสนาทรงพระราชศรัทธาทรงประกอบโยนิโสมนสิการในถ้อยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของหลักธรรมอันทรงคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อการประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์สิ้นทุกข์อันเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงที่พึงจะได้รับจากหลักธรรมคำสอนอันเป็นหลักแห่งสัจจะคือความจริงเกี่ยวกับชีวิตเกื้อกูลต่อทุกสรรพสิ่งทุกชาติทุกศาสนาทุกเพศและทุกวัยเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2567 จึงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงหลักคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศขึ้นเป็นปฐมเทศนา อันยังให้เป็นไปแล้ว ไม่มีผู้ใดจะคัดค้านได้เลย คือพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพในโอกาสนี้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้นำหลักธรรมคำสอนอันว่าด้วยเรื่องของชีวิต คือหลักสัจศาสตร์นี้สู่การประพฤติปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์เกื้อกูลต่อหมู่คณะ ชาติบ้านเมืองสืบไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ คือพลังแห่งปัญญา พระธรรม คือพลังแห่งอริยสัจจะความจริง พระสงฆ์คือพลังแห่งคุณความดี ปกป้องคุ้มครองรักษาทุกคนทุกท่าน ให้ได้รับจตุรพิธพรชัย เจริญในสัมมาอริยมรรค เข้าถึงธรรมเป็นที่สิ้นทุกข์ในปัจจุบันกาลและอนาคตกาลด้วยเถิด พระที่นั่งอัมพรสถาน 20 กรกฎาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store และในโอกาสนี้ สำนักพระราชวัง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน